K Style Tarot สวัสดีค่ะ แม่หมอเคนะคะ จะมาดูดวงประจำเดือนพฤษภาคมให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ การทำนายดวงจะเป็นการดูโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีนั้นๆนะคะ ไม่ได้เป็นการทำนายดวงแบบจำเพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นก็จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ก็อย่าได้เก็บไปคิดเยอะคิดมากนะคะ ขอให้นำคำทำนายเนี่ยไปเป็นข้อแนะนำดีๆในการปรับใช้ในชีวิตของเราให้ดียิ่งขึ้น หรือไม่ใช้ชีวิตประมาทกันนะคะ สิ่งสำคัญนะคะ ก็คือการกระทำหรือพฤติกรรมของเจ้าชะตานะคะ ที่จะเป็นตัวกำหนดทิศทางของดวงชะตาของเรานะคะ หรือเปลี่ยนแปลงดวงชะตาของเราให้ดียิ่งขึ้นหรือว่าแย่ลงนะ เบื้องต้นนะคะ เราจะมาดูโดยภาพรวมของเจ้าชะตากันก่อนว่าเป็นยังไงนะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ซึ่งจากหน้าไพ่เนี่ยเป็นช่วงที่คุณจะต้องแบบ ลงมือทำอะไรหลายๆอย่างด้วยตัวเองนะคะ มีความเคร่งครัด มีความแบบ กดดันในตัวเองนะคะ แล้วลักษณะ การแสดงออกของคุณเนี่ยมันอาจจะสร้าง ความหวาดกลัว <laughs> ได้นะคะ ให้กับคนรอบข้าง หรือบางครั้ง จะต้องเป็นช่วงที่ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดและพฤติกรรมตัวเองนิดนึงนะคะ ที่ทำให้คนรอบข้างเนี่ยมีความอึดอัดใจนะคะ มีความแบบเข้าใจผิดกันได้ในเรื่องของการสื่อสารนะคะ แต่สิ่งที่คุณแสดงออกมานะคะ ก็คือ คุณมีความคาดหวังในเรื่องของความสำเร็จความมั่นคงนะคะ ความก้าวหน้าในชีวิตให้มันมีความสุขสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ มันก็เลยเป็นตัวกำหนด การกระทำของคุณหรือว่า mindset ของคุณในช่วงนี้ว่าจะต้องมีความขยันกระตือรือร้นนะคะ เพื่อมุ่งหวังความสำเร็จให้มันแบบ มีผลตามมาอย่างรวดเร็วเนาะ ซึ่งก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีความแบบเฉยชาหรือว่า เย็นชาแบบ เหมือนแบบไม่ได้มี passion หรือว่ามีอารมณ์ที่แบบไม่ค่อยมั่นคงมาก่อนหน้านี้ไหมอะไรเงี้ยนะ ซึ่งสิ่งที่ต้องระวังในเรื่องของอุปสรรคปัญหานะคะ หรือว่า บุคคลที่เป็นปัญหาเนี่ยแม่หมอมองว่าตัวคุณเองต้องระวังตัวเองด้วยในเรื่องของความคิดหรือพฤติกรรมต่างๆนะคะ ที่จะส่งผลเสียในด้านของสุขภาพของคุณเองนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการแบบปวดหัว เพราะว่ามีความเครียดสะสมนะคะ มีแบบ สร้างแรงกดดันในตัวเองมากจนเกินไปนะคะ จนส่งผลเสียในเรื่องนี้ได้นะ แล้วก็ นอกเหนือไปจากนี้นะ บางคนอาจจะมีความเครียดในเรื่องของปัญหาหนี้สินอะไรเงี้ย ที่แบบอาจจะเป็นหนี้ระยะยาวหรือว่าเป็นหนี้ที่แบบยังจะต้องแบบ มันเหมือนเป็นสาเหตุหนึ่งอะค่ะที่ทำให้คุณมีแรงกดดันในตัวเองที่จะต้องขยันทำมาหากินต้องขยันหาเงินอะไรเงี้ยเพื่อมาที่แบบมาปิดหนี้หรือว่า มีเงินจ่ายหนี้ในแต่ละเดือนอะไรเงี้ยนะในบางคนเนาะอาจจะเป็นในลักษณะนี้นะคะแล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะในแง่ของการเงินแม่หมอมองว่าคุณเองก็ จะได้เงินนะคะมาจากการทำงานโดยที่โดดเด่นในเรื่องของธุรกิจนะ หรือว่าการทำงานที่แบบ มี partner ที่ดีมีหุ้นส่วนที่ดีหรือว่ามีความเป็นทีมเวิร์กที่ดีเนี่ยมันจะนำมาซึ่งเงินทองที่เพิ่มมากขึ้นในเร็วๆนี้นะคะ ต่อมานะคะ เราจะมาดูในรายละเอียดในแต่ละประเด็นเนาะว่า เป็นอย่างไรกันบ้างโดยเริ่มจากการงานแล้วก็การเรียนนะคะ แม่หมอมองว่าเนี่ยช่วงนี้คุณมีความ ขยันขันแข็งในตัวเองมากมีความแบบว่า เคร่งครัดในเรื่องของการทำงานหรือทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ ด้วยเหตุปัจจัยรอบด้านอย่างที่แม่หมอได้พูดไปแล้วเนาะก็เลยทำให้คุณเนี่ย ต้องการที่จะแสดงศักยภาพ แล้วก็แสดงความสามารถมุ่งมั่นตั้งใจในเรื่องของการทำงานให้มี มุ่งผลความสำเร็จที่ตามมาและนอกเหนือไปจากนี้มองว่าคุณจะได้ เพื่อนร่วมงานที่ดี หรือสำหรับใครที่กำลังเรียนอยู่และต้องทำงานแบบมีโปรเจกต์หรือว่า ต้องเรียนแบบ เป็นกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะได้เพื่อนที่ดีในการสนับสนุน support ในเรื่องของการเรียนหรือว่าการทำโปรเจกต์ทำโครงการหรือว่าทำรายงานอะไรเงี้ย ก็เจอเพื่อนที่มีความสามารถนะคะที่จะช่วยเหลือเราในเรื่องของการทำงานได้การเรียนได้นะแล้วก็ผลลัพธ์ที่จะออกมาก็คือ สามารถมุ่งหวังความสำเร็จที่สวยงามได้เลยแต่ว่ามันอาจจะต้อง ใช้ความทุ่มเทความพยายามมากหน่อยหรือใช้เวลามากหน่อยนั่นเองนะคะ ในเรื่องของการงานแล้วก็การเรียนค่อนข้างดีเลยมองว่าไม่ค่อยมีปัญหาอะไรแต่จะเป็นตัวคุณเองหรือเปล่าที่แบบกดดันตัวเองมากเกินไปอะไรเงี้ยก็ต้องระวังในเรื่องของความเครียดเนาะเรื่องสุขภาพนะอย่างที่บอกนะคะ ในด้านของความรักนะคนโสดนะคะ แม่หมอมองว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ปากไม่ตรงกับใจไหม คือมันดูจากตำแหน่งอะนะคือมันจะมีความแบบแสดงออกแบบด้วยความเย็นชาเฉยเมยอะไรเงี้ย เหมือนแบบว่าเอ้ยฉันไม่ต้องการเธอหรอกแต่ในใจนี่คือแบบวอนเขามากอะไรเงี้ยค่ะมันจะเป็นฟีลแบบนั้นอะคุณอาจจะมีคนที่ชอบอยู่ในใจแต่แบบแสดงออกตรงกันข้ามอะไรเงี้ยว่าฉันไม่สนใจฉันแบบ เล่นตัวอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆก็อยากได้เขามากอะไรเงี้ยสำหรับคนโสดนะ อาจจะมีคนที่ชอบมาแหละ คือมีคนที่ชอบอยู่แล้วอะค่ะชอบบางคนนะอาจจะชอบมาแบบ มาเป็นเวลาเนิ่นนานอะมาเป็นแบบปีๆก็มีนะสำหรับคนโสดนะแต่ว่าไม่กล้าแสดงออกความรู้สึกที่แท้จริงให้กับเขารู้อะไรเงี้ย ทั้งที่ในใจ อาจจะแบบว่า ชอบเขามากเลย แต่ว่าไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะแสดงออกยังไง ในอดีตคุณอาจจะประสบพบเจอกับคนเจ้าชู้มาก็ได้ เลยทำให้คุณแบบขาดความมั่นใจในตัวเอง แบบคนหน้าตาดีหรือว่าคนที่แบบว่ามาให้ความหวังในชีวิตคุณอะไรเงี้ย แล้วคุณแบบว่า ไม่ได้รับความชัดเจนหรือว่าไม่ได้รับความยุติธรรมอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้คุณขาดความมั่นใจที่จะแสดงออกหรือบอกความรู้สึกอย่างตรงไปตรงมากับคนที่เราแอบชอบอะไรเงี้ยค่ะ แต่สำหรับใครที่ไม่ได้มีใครแอบชอบนะ แต่มีลักษณะพฤติกรรมแบบเนี้ย คือกลัว มีความกลัวที่จะแสดงออกเนี่ย แม่หมอบอกว่าคุณไม่ต้องกลัวเลยนะ เพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ย ก็ มีโอกาสในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์ได้นะ อาจจะมีมากมาอาจจะมีเข้ามามากกว่า1คนนะคะ แต่แน่นอนว่ามากกว่า1คนเนี่ยมันก็จะมีคนดีอยู่ด้วยนั่นแหละ หรือว่าอาจจะมาเข้ามาในลักษณะของความแบบเป็นหุ้นส่วน เป็น partner เป็นเพื่อนร่วมงาน เพื่อนแบบอยู่ในแวดวงสังคมใกล้ชิดเดียวกัน เคยแบบเจอหน้ากันอะไรเงี้ย หรือในอีกแง่หนึ่งก็คืออาจจะเจอคนลักษณะที่แบบว่า โอ้ เป็นคนที่แบบว่ามีความสามารถหลากหลายมาก เป็นคนที่แบบรอบรู้มาก มีแบบ หน้าที่การงานที่ดีอะไรเงี้ย แต่คนประเภทเนี้ยเขาอาจจะเข้ามาแบบ หยั่งเชิงเราก่อนอะไรเงี้ย ว่า จะพอแบบไปด้วยกันได้ไหมอะไรเงี้ย หรือบางคนเนี่ยอาจจะเจอลักษณะคนที่แบบว่า อายุรุ่นราวคราวเดียวกัน เข้ามาในลักษณะของการทำงานร่วมกัน ที่โดดเด่นนะ อาจจะมาจากแบบว่า คนทางไกลก็ได้นะคะ ปุบปับเข้ามาแบบท้าชนคุณเลยอะไรเงี้ย <laughs> อาจจะมีในลักษณะนั้นด้วยก็ได้ แต่ มองว่า ถ้าจะมีความสัมพันธ์ กับใครนะ แม่หมอมองว่าคุณและเขาเนี่ยมันจะต้องใช้ระยะเวลานานพอสมควรนะคะ ในการแบบ พิสูจน์ตัวเองทั้งสองฝ่ายนะคะ ถึงจะสมหวังกันได้ แต่ถ้าประเภทที่แบบว่าเข้ามาปุบปับแล้วจากไปเงี้ย ก็คือไม่ใช่เนาะขอให้รู้เลย หรือว่าใครเข้ามาแบบรีบร้อนอะไรเงี้ย เหมือนแบบเร่งเร้าเราอะไรเงี้ย ก็ถือว่าไม่เข้าข่ายนะ ที่จะอยู่ในลักษณะของคนที่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ไปในระยะยาวได้นะ ส่วนคนที่มีคนรักคู่ครองนะคะ มีคอมมิตเมนต์อยู่แล้ว แม่หมอมองว่าช่วงนี้คุณอาจจะต้องระวังในเรื่องของการสื่อสารกันนิดนึง บางทีคุณอาจจะแสดงออกในเรื่องของความเย็นชา การพูดแบบตรงไปตรงมามากจนเกินไปก็ได้ จนทำให้คนรักของคุณเนี่ย มีความสะเทือนใจ มีความสะเทือนใจ แล้วก็อาจจะมีความแบบว่าไม่เข้าใจ อาจจะเกิดเป็นข้อทะเลาะวิวาทกันได้นะสำหรับคนที่มีคู่นะ ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของ ความใจร้อนนะ การแบบพูดแบบไม่คิดอะไรเงี้ยต้องระวังมากๆยิ่งอากาศร้อนยิ่งแบบ อาจจะควบคุมตัวเองไม่อยู่ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าพยายามอย่าหงุดหงิดง่ายเนาะ ถ้ามีความเครียดนะคะแล้วก็อยู่ในสภาวะที่ไม่พร้อมพูดคุย กันก็ แนะนำว่าคุณจะต้องทำตัวเองให้แบบเย็นลงก่อนนะคะ พยายามแบบเตือนตัวเองว่า อย่าแบบ พูดอะไรที่แบบไม่เข้าท่าเนาะเพราะว่าคำพูดเนี่ยมันเหมือนกับเป็นอาวุธดีๆนี่เองนะคะในการที่จะทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยเขา ได้รับผลกระทบทางจิตใจได้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องพยายามมีสตินะคะในเรื่องของการใช้คำพูดนะคะในช่วงนี้ แต่นอกเหนือไปจากนี้นะแม่หมอมองว่าคนรักของคุณเนี่ยเขาอาจจะอยากมีเวลาร่วมกันกับคุณก็ได้คุณอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้เขาหรอกแต่ว่าเขาอะอยากจะมีเวลาร่วมกันกับคุณอะไรเงี้ยอยากมีเวลาในการแบบ ใช้เวลาร่วมกันอย่างเช่นไปเที่ยว ไปคาเฟ่อะไรเงี้ย ไปแบบนั่งดื่มกาแฟชิลๆได้มีเวลาแบบพูดคุยกันนะคะหรือบางคนอาจจะมีการพูดคุยในเรื่องของอนาคตร่วมกันอย่างเช่นการมั่นหมายอะไรเงี้ย การแบบ ขยับสถานะความสัมพันธ์ไปอีกขั้นหนึ่งอะไรเงี้ยนะ หรือบางคนอาจจะได้รับเจอเรื่องเซอร์ไพรส์จากคนรักคู่ครองก็ได้นะคะเขาต้องการที่แบบจะสื่อสารกับคุณอยากจะพูดคุยกับคุณอยากทำให้คุณเนี่ย มีความสุขนะ แล้ว อีกอย่างหนึ่งนะคะ ไม่แน่ว่าเขาอาจจะชวนคุณเนี่ยไปท่องเที่ยว พักผ่อนหย่อนใจในสภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมที่เป็นแบบธรรมชาติอะไรอย่างนี้ก็ได้นะมีเวลาโรแมนติกร่วมกันด้วยก็ได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะถ้าเกิดว่าคุณมีความเครียดในตัวเองในช่วงนี้คุณก็จะต้องมีเวลาในการพักผ่อนดูแลตัวเองด้วยนะ อย่าแบบ ทำงานหักโหมหรือว่าทำอะไรที่มันหักโหมมากเกินอะไรเงี้ยก็ต้องมีเวลาแบบแบ่งเวลาไปพักผ่อนแบบฮิลตัวเองอะไรเงี้ยให้กลับมามีพลังในการทำสิ่งต่างๆต่อไปให้เป็นไปตามเป้าหมายของคุณเนาะ ต่อมานะคะ การเงินนะคะ การเงินแม่หมอมองว่าด้วยความที่คุณแบบว่ามีความกระตือรือร้นในช่วงเดือนนี้นะ มีความแบบเคร่งครัดในเรื่องของการทำงานหรือว่าอะไรก็ดีนะคะมีความรับผิดชอบสูงนะคะในช่วงเดือนนี้นะ ในแง่ของการเงินก็ได้จากการทำงานแล้วด้วยเนี่ยถ้าทำธุรกิจด้วยก็เป็นผลดีมากๆนะ แม่หมอมองว่าคุณจะได้เงินมาจากการลงทุนการค้าหรือว่าการร่วมหุ้นกับหุ้นส่วนหรือว่า partner อะไรเงี้ยจะมีเงินเข้ามามากขึ้นในลักษณะนั้นนะคะ ก็คือแบบมี partner ที่มี partner ที่ดีเพื่อนร่วมงานที่ดีอะไรเงี้ย ก็จะได้แบบมีเงินมีรายได้เสริมเข้ามาในลักษณะนั้นนะคะ แล้วก็มีรายได้มาจากหลากหลายทางหรือบางคนมีความสามารถในเรื่องของการเขียนบทความ เขียน อะไรต่างๆที่แบบต้องใช้ในเรื่องของการสื่อสารหรือว่าใช้เครื่องมือหรือว่าเทคโนโลยีอะไรต่างๆอะไรเงี้ยมีความสามารถหลากหลายในการแบบทำงานอาชีพเสริมอะไรเงี้ยก็จะได้งาน ก็จะได้เงินนะคะได้เงินเสริมมาในเรื่องของความสามารถพิเศษหรือว่ารายได้พิเศษอะไรเงี้ยเข้ามาได้นะคะก็ถือว่าได้เงินมาหลากหลายช่องทางมากเลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะ แต่สิ่งที่จะเตือนนิดนึงก็คือคุณได้เงินเข้ามาเยอะมากนะคะ แต่ก็มีเกณฑ์ที่จะออกแบบว่าใช้จ่ายออกไปมากได้ด้วยเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเป็นหนี้สินนะคะที่พอกพูนมากขึ้นกว่าเดิมหรือสร้างหนี้ใหม่ซึ่งอาจจะเป็นหนี้ระยะยาว ได้ด้วยเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องพยายามมีสติในการใช้จ่ายเงินมีการวางแผนการจัดการให้ดีด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะ ก็ยังพอมีหวังได้อยู่นะแต่อาจจะแบบไม่ได้แบบโดดเด่นมากมายเท่าไหร่แต่ก็พอเสี่ยงโชคได้บ้างอะไรเงี้ยก็เล่นพอประมาณเนาะ พยายามแบบเล่นแบบพอประมาณอย่าแบบเล่นจนขาดสตินะคะในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะ ในด้านสุขภาพนะคะแม่หมอมองว่าช่วงนี้ คิดว่าเป็นทุกคนเลยเป็นทุกราศีลัคนาราศีที่ต้องเจอก็คือในเรื่องของ ความร้อน <laughs> สภาพอากาศช่วงนี้มันก็จะร้อนเป็นช่วงๆเวลานะคะแล้วก็อาจจะมีแบบ ฝนตกพายุเข้าบ้างแต่อากาศเมืองไทยก็ยังร้อนอยู่เนาะ เวลาออกไปไหนหรือว่าทำงานกลางแจ้งนะคะหรือว่าไปทำกิจกรรมกลางแจ้งคุณจะต้องพยายามเซฟตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ มีข่าวออกมาค่อนข้างบ่อยนะคะว่า อัตราการแบบมีคนเสียชีวิตเนี่ยค่อยๆเพิ่มมากขึ้นจากการเป็น heat stroke เนาะก็คือการแบบแพ้ความร้อนอะไรเงี้ยอาการอาจจะบางคนนะเริ่มต้นอาจจะแบบมีอาการปวดหัวอะไรเงี้ยบางคนถึงขั้นแบบเป็นลม ล้มพับหรือว่าเสียชีวิตได้เลยเพราะฉะนั้นก็ต้อง ไม่ประมาทนะคะในเรื่องนี้นะถือว่าเป็นอะไรที่อันตรายมากๆเหมือนกันนะคะ และนอกจากนี้คุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการ ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือของมึนเมาด้วยนะ มันอาจจะทำให้ตัวคุณเนี่ย มีอาการแบบบวมน้ำ หรือบางคนเนี่ย อาจจะ อาหารการกินดีมากเกิน <laughs> แบบว่ากินแบบว่าไม่ได้คำนึงถึงแบบน้ำหนักหรือสุขภาพก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการแบบว่าน้ำหนักขึ้นได้หรือบางคนเนี่ยยิ่งเครียดยิ่งกินเลยในเนี้ยกินไม่หยุดกินไม่หยุดอะไรเงี้ยตกกลางคืนก็ยังกินอยู่ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้น้ำหนักเราขึ้นเร็วนะคะระวังเป็นในเรื่องของโรคอ้วนนะคะหรือเป็นในเรื่องของคอเลสเตอรอลไขมันสูงแล้วนะคะ ก็ต้องพยายามแบบมีสติในการกินพยายามแบบคิดคำนึงถึงสุขภาพของตัวเองด้วยนะ แล้วก็สิ่งที่ต้องระวังเพิ่มเติมนะ บางคนอาจจะแบบยืนนาน บางคนมีแบบกิจกรรมหรือว่าการทำงานที่จะต้องแบบ ใช้เวลาในการยืนค่อนข้างนาน ก็จะมีอาการในเรื่องของการปวดเมื่อย บางทีแบบเส้นเอ็น หรือว่าข้อต่อข้อเข่าอะไรเงี้ย จะมีอาการ หรือบางคนเนี่ยยืนนานๆไม่ได้นะคะ ก็จะปวดร้าวบริเวณด้านหลังนะคะ บริเวณแบบสะโพกก็คือแบบรับน้ำหนักตัวเองไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยนะ ก็ต้องระวังนะคะ และนอกเหนือไปจากนี้มองว่าอาจจะเป็นในเรื่องของ คนที่นั่งนานๆนะ อาจจะมีบทแบบว่าปวดเอวปวดก้นได้นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะในเรื่องของสุขภาพนะคะ ความสัมพันธ์คนรอบข้างนะคะ เริ่มจากผู้อาวุโสฝ่ายหญิงนะคะ หรือว่ามารดาหรือคุณแม่เนาะ ก็คือช่วงนี้นะ ท่านเนี่ย จะมีความแบบ เหมือนฟีลกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอะ <laughs> มีความรู้สึกแบบว่า อยากทำอะไรที่ตื่นเต้น ทำอะไรที่แบบท้าทาย ทำอะไรที่ใหม่ๆ บางทีบางคนแบบอยู่บ้านเบื่อ เช่นอยากทำอะไรที่แบบ อะไรใหม่ๆบ้าง หรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการใช้จ่าย ไปกับ สิ่งใหม่ๆ สิ่งที่อยากได้อะไรที่ใหม่ๆ หรือบางท่านก็คืออยู่บ้านเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอะไรเงี้ย บางทีแบบมีหลานใช่ไหมก็จะง่วนอยู่กับการดูแลเด็กก็เป็นได้นะคะ หรือบางคนอาจจะมีข่าวดี มีโชคดี ในเรื่องของการเงิน หรือบางทีก็มีโชคดีในเรื่องของการแบบมีสมาชิกใหม่ในครอบครัวก็ได้นะ เป็นช่วงที่แบบ ย้อนวัยกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งอะไรเงี้ย มีความสนุกสนาน มีความแบบ มีความตื่นเต้น มีแบบ ความท้าทายอะไรเงี้ย ในสิ่งที่ตัวเองสนใจนะคะ ในช่วงนี้นะคะ สุขภาพทั่วไปก็คือแข็งแรงนะ ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะคะ ส่วนผู้อาวุโสฝ่ายชายหรือคุณพ่อนะคะ มองว่าช่วงนี้ท่านมีความสุขสบายนะคะ สุขสบายแบบสุขสำราญดีนะคะ มีความแบบ อาจจะแบบกินเยอะก็ได้ ก็ต้องระวังในเรื่องของน้ำหนักเนาะ หรือว่าท่านอาจจะให้ความสนใจไปเรื่องของการสะสมของอะไรต่างๆในช่วงนี้นะ ก็จะเป็นในลักษณะนั้นนะคะ หรือว่า ในอีกแง่นึงก็คือแบบ เป็นสายเปย์ <laughs> มีความเป็นสายเปย์นะคะ ในช่วงนี้ ถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาอะไรเนี่ย สามารถปรึกษาได้ทั้งอาวุโสฝ่ายชายแล้วก็ฝ่ายหญิงได้เลยนะ ท่านพร้อมที่จะให้การช่วยเหลือคำแนะนำ support เราได้อย่างเต็มที่แน่นอนนะคะ ไม่ว่าเรื่องไหนนะ ในตำแหน่งของบุตรบริวาร สัตว์เลี้ยงแล้วก็ลูกน้องนะคะ ช่วงนี้ค่อนข้างมีความเอื่อยเฉยเฉยชานิดนึง อารมณ์แบบ เย็นๆแบบอารมณ์แบบว่า มีความแบบค่อยเป็นค่อยไปในชีวิตอะไรเงี้ย บางทีบางคนอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางนะ มีการวางแผนในเรื่องของการเดินทาง บางคนอาจจะมีความหลงไหลในแบบ ศิลปินดาราอะไรเงี้ย ที่แบบ หน้าตาดีมีชื่อเสียงก็ได้ในช่วงนี้ หรือบางคนอาจจะมีแบบฟีลแบบว่าไปตกหลุมรักใครหรือเปล่าอะไรเงี้ย อยู่ในช่วงนี้อะไรเงี้ย จะเป็นแนวๆนั้นนะคะ ส่วนสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็ต้องระวังนิดนึงเนาะ เขาอาจจะแบบเป็นช่วงแบบ ออกไปกุ๊กกิ๊ก กับสัตว์ตัวอื่นนอกบ้าน <laughs> อะไรเงี้ย ไม่ยอมกลับบ้าน ออกไปช่วงเวลาค่ำๆอะไรเงี้ย อาจจะเป็นช่วงที่แบบ ช่วงที่เขาแบบฤดูผสมพันธุ์หรือเปล่า ช่วงนี้นะ เขาก็จะออกไปนอกบ้านบ่อยขึ้น ออกไปนานขึ้น หรือบางทีเนี่ย ก็คือแบบกลับอีกทีก็เช้านึงเลยอะไรเงี้ย เราก็ต้องระวังด้วย บางทีแบบน้องไปแล้วก็คือแบบ ไม่รู้ว่าไปเจออะไรในช่วงกลางค่ำกลางคืนอะไรเงี้ย อาจจะเจอแบบแมวแบบ หรือว่าหมาอะไรเงี้ย ถ้าสมมติว่าเป็นน้องแมวใช่ไหม อาจจะเจอแบบคู่อริคู่อาฆาต <laughs> แบบไล่ตีอะไรอย่างงี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นก็พยายามแบบว่า เก็บน้องไว้ในบ้านเนาะ ไม่ให้น้องออกไปแบบเที่ยวเตร็ดเตร่ที่ไหน ในช่วงกลางคืนนะคะ ต่อมานะคะ สำหรับหัวหน้านะ ช่วงนี้ ท่านค่อนข้างมีความกระตือรือร้น มีความแบบไฟแรงเลย ในเรื่องของการทำงานนะ ทำงานกับท่านค่อนข้างดีนะคะ ในช่วงนี้ ถ้าคุณมีเรื่องที่แบบสงสัยหรือมีปัญหาในเรื่องของการทำงาน ท่านก็พร้อมที่จะตอบ คำถามคุณนะคะ อย่างเต็มที่ด้วยนะคะ พร้อมให้การแบบสนับสนุน support คุณได้นะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่แบบว่า อาจจะกำลังเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆ มีงานใหม่ๆ มี budget ใหม่ๆเข้ามาด้วยก็ได้ เป็นช่วงที่มีสิ่งดีๆ หรือสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ สำหรับองค์กรบริษัทของคุณในช่วงนี้แล้วท่านก็ค่อนข้างแบบว่า ค่อนข้างมีความแบบกระตือรือร้น มีความสุข มีความแบบ happy ในเรื่องของการทำงาน หรือบางคนก็อาจจะได้หัวหน้างานใหม่ ก็ได้ที่เขาเข้ามารับตำแหน่งใหม่อะไรเงี้ย ส่วนคนที่มีลูกค้านะคะ เป็นช่วงที่แบบอู้ฟู่จริงๆ <laughs> ใครที่ทำธุรกิจการค้านะ คุณจะเจอคนที่แบบ โอ้โห กระเป๋าหนักเลยแหละ เข้ามาอุดหนุนคน เป็นช่วงที่แบบลูกค้าอาจจะเข้ามาแบบมากหน้าหลายตามากนะคะ ให้แบบเข้ามาแบบซื้อทีก็ซื้อเยอะอะไรเงี้ย แบบนี้เลยแบบกระเป๋าหนัก ถ้าเกิดว่ามีสินค้าหรือการบริการอะไรเงี้ยเขาอาจจะเลือกแบบดีที่สุดแพงที่สุดก็ได้ ก็เป็นหน้าที่ของเราเนาะที่แบบจะมีการโปรโมทมีการแบบ ชักจูงนะคะให้เขาแบบสนับสนุน support เรานะคะ สรุปหรือข้อแนะนำโดยภาพรวมทั้งหมดอีกทีนึงนะ แม่หมอมองว่านับว่าเป็นเดือนหนึ่งที่คุณค่อนข้างมีความสุข นะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือการได้รับการ support จากคนในครอบครัวคนรอบข้างเพื่อนร่วมงาน เพื่อน ในชั้นเรียนหรือในชีวิตสังคมของคุณเนี่ยเป็นอย่างดีถึงดีมากนะคะ ก็คือไม่ค่อยมีเรื่องจากคนอื่นมากระทบกระทั่งจิตใจเราหรือทำให้เราแบบเคร่งเครียดอะไรเลยนะคะบางคนอาจจะสุขสมหวังในเรื่องของหน้าที่การงานบางคนอาจจะสุขสมหวังในเรื่องของความรักนะคะ บางคนอาจจะสุขสมหวังในเรื่องของการเงิน หรืออื่นๆก็ได้อะไรเงี้ย ถือว่าโดยภาพรวมค่อนข้างดีถึงดีมากอย่างที่บอกไปนะคะก็ อยู่ที่ตัวคุณเองเนี่ยแหละ อาจจะสร้างแรงกดดัน ให้กับตัวเองนะคะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพจิตสุขภาพกายตัวเองด้วยนะคะ ต่อมานะคะเราจะเปิดไพ่ตัวเลข3ใบนะคะ ซึ่งจะทำนายตามหลักเลขศาสตร์นะคะว่าจะดูว่า ในช่วงเดือนพฤษภาคมของชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ย มีอะไร ที่เราจะต้องรู้หรือว่า สถานการณ์อะไรใดๆที่เราจะต้องทราบเพิ่มเติมอีกบ้างนะคะ418นะคะ โดดเด่นไปในเรื่องของการใช้คำพูดเนาะในช่วงเดือนนี้นะ ถ้าเกิดว่าเราต้องทำงานอะไรที่แบบเกี่ยวข้องกับงานวิชาการหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ว่าเป็นการใช้คำพูดหรือว่า ทำงานเกี่ยวกับเอกสารการสื่อสารต่างๆก็ดีนะแม่หมอมองว่าคุณจะทำได้ดีคุณจะมีความฉลาดมีไหวพริบปฏิภาณในเรื่องของการจัดการในเรื่องเหล่านี้ได้ดีนะคะนอกจากนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังให้การสนับสนุนคุณอยู่เบื้องหลังด้วยนะคะ แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือบางครั้งคุณจะมีความลุ่มหลงในบางเรื่อง ใดเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยมากจนเกินไปนะคะอาจจะโดดเด่นไปในเรื่องของการคาดหวังความสำเร็จอะไรเงี้ยจนกลายเป็นแรงกดดันให้กับตัวเองให้มีความเครียดอะไรเงี้ย แล้วมันจะกลายแบบว่าส่งผลเสียในเรื่องสุขภาพอย่างที่บอกไปแล้วเนาะเพราะฉะนั้นจากที่ว่าจะทำได้ดีเนี่ย มันจะกลายเป็น drop ลงทันทีนะ คุณอาจจะเจอปัญหาอุปสรรคที่เกิดมาจาก ความเครียดของคุณแรงกดดันของคุณที่มีมากจนเกินไปก็ได้ เพราะฉะนั้น เราสามารถ ทำมันแบบอยู่ในเรื่องของความพอดีได้ เรามีเป้าหมายที่ชัดเจนแหละแต่เราแบบค่อยเป็นค่อยไปได้นะคะไม่จำเป็นจะต้องแบบเร่งรีบทำให้มันแบบ สำเร็จอย่างรวดเร็วก็ได้เพราะสิ่งเหล่านั้นเนี่ย มันย่อมมีแบบ ข้อท้าทายหรืออุปสรรคปัญหาเข้ามา การที่แบบสำเร็จอย่างรวดเร็วเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนอยู่แล้วนะ มันต้องขึ้นอยู่กับศักยภาพความสามารถและประสบการณ์ต่างๆมากมายเลยด้วย ถ้าดูจาก คนดังๆหรือว่าคนที่แบบเขาแบบประสบความสำเร็จมามากมายทุกคนล้วนแต่ต้องใช้ระยะเวลากันทั้งนั้นเนาะเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นที่แบบว่าจะต้องแบบสร้างแรงกดดันในเรื่องนี้นะในการมุ่งหวังให้แบบความสำเร็จอย่างรวดเร็วอะไรเงี้ยมาเป็นแรงกดดันให้กับตัวคุณเองจนบางครั้งมันจะกลายเป็นจุดอ่อนทำให้คุณเนี่ย จากที่ทำได้ดีถึงดีมากอยู่แล้วอาจจะ drop ลงกลายเป็นแย่ลงก็ได้เนาะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องพยายามมีสติ ให้มากๆนะคะไม่ว่าจะดำเนินกิจกรรมหรือว่าทำอะไรในชีวิตอะไรเงี้ยก็ต้องพยายามแบบค่อยเป็นค่อยไปมีความแบบใจเย็นเนาะไม่ว่าจะคิดหรือตัดสินใจทำอะไรอะไรเงี้ย จะได้ไม่ส่งผลเสียต่อตัวเองนะคะ ต่อมานะคะ เราจะ เปิดไพ่ออราเคิลให้1ใบ เพื่อเป็นข้อแนะนำหรือกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกกันหน่อยนะคะ คือไพ่ออราเคิลนี่แบบว่าออกแบบมาย้ำเตือน <laughs> ไพ่หมายเลขอีกทีหนึ่งนะคะ ก็คือ purpose เนาะ จุดมุ่งหมาย คือจุดหมายปลายทางมันเป็นแรงผลักดันให้ชีวิตเคลื่อนไปก็จริงนะคะ แต่ไม่ว่าจุดมุ่งหมายนั้นจะเล็กหรือใหญ่เนี่ยมันไม่สำคัญเท่าคุณค่าที่เรา ให้ความหมายแต่พึงระมัดระวังกับการหมกมุ่นในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง แล้วทิ้งปัจจุบันอันแสนงดงามที่ดำรงอยู่ นั่นหมายความว่า เราต้องคำนึงถึงปัจจุบันนะคะของตัวของคุณเองให้ดีนะคะ ว่า สิ่งเหล่านี้เรามีศักยภาพมากแค่ไหน เราทำได้แค่ไหน ไม่ควรที่แบบ จะไปสร้าง แรงกดดันที่มากเกินไปทำให้คุณแบบว่ายึดติดกับสิ่งที่แบบมันยังมาไม่ถึงอะไรเงี้ยอย่างง่ายๆอย่างที่บอก ยึดติดในเรื่องของความแบบมุ่งหวังความสำเร็จ ที่รวดเร็วหรือมุ่งหวังความสำเร็จที่แบบว่า เอ้ยฉันจะต้องทำให้ได้ทำให้ได้ทำให้ได้ แบบว่ามันย้ำคิดย้ำทำมากเกินอะจนกลายเป็นแรงกดดันอะทำให้ตัวเองเนี่ย มีความเครียดและทีเนี้ยประสิทธิภาพในการทำสิ่งต่างๆให้มันสำเร็จตามเป้าหมายเนี่ยมันก็จะ drop ลงอะไรเงี้ย แทนที่มันจะกลายเป็น passion ให้กับคุณแต่มันกลายเป็นแบบว่า poison ให้กับคุณนะคะ ความพอจะเข้าใจใช่ไหมคะ <laughs> มันเหมือนกับเป็นยาพิษที่ทำให้ตัวคุณเองเนี่ย ทำลายตัวเองอะไรเงี้ย แต่พอแบบมันไม่เป็นไปดังหวังอะ่ะ คุณก็อาจจะกลายเป็นคนที่หมดหวังได้ง่ายก็ได้ เพราะฉะนั้นค่อยๆวางแผนไปทีละขั้นทีละขั้นนะคะ ค่อยๆทำไปเนาะ ไม่จำเป็นต้องเร่งรีบนะคะ เราควรจะก้าวอย่างช้าๆอย่างมั่นคงนะคะ ดีกว่ารีบวิ่งไปแล้วไปสะดุดเอากลางทางเนาะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ค่อยๆสู้นะคะ ไปทีละสเต็ปเนาะ ให้มีความ มั่นคง แล้วก็ความสำเร็จก็คงอยู่ไม่ไกลจากคุณนะคะ ถ้าเกิดว่านะคะ ใครมีข้อคิดเห็นประการใดนะคะ สามารถร่วมพูดคุย คอมเมนต์ได้ภายใต้คลิปนี้นะคะ เพื่อที่แม่หมอเคจะได้นำข้อคิดเห็นดีๆเนี่ยไปปรับปรุงพัฒนาทำคลิปให้มันดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ ถ้าเกิดว่าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจาก K Style Tarot กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ